ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คาสตันเย่แฮปปี้ทำประตูนัดเปิดตัว ทิโมธี คาสตันเย่ฟูลแบ็กตัวใหม่ชาวเบลเยียม เผยความรู้สึกหลังเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามที่ตนเอง ช่วยทำหนึ่งประตูให้เลสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนถึงถิ่นเดอะฮอว์ธอร์น สามต่อศูนย์ คาสตันเย่ได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งแบ็กขวา และมีโอกาสได้โหม่งทำประตูขึ้นนำจากการเปิดของเดนิส ปราดเพื่อนร่วมชาติ บางเกมมันก็เป็นแบบนี้ เราต้องหาจุดอ่อนของทีมคู่แข่ง และเราทำได้ในครึ่งหลัง เราทำได้ดีและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราเป็นผู้ชนะ เราพยายามเล่นให้ดีที่สุด ไม่สร้างความผิดพลาด และก็ทำได้สามประตู นอกจากนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือพวกเราเป็นผู้ชนะ ไม่เสียประตูให้คู่แข่ง มันเป็นความทุ่มเทของทีม และแน่นอนผมมีความสุขมากๆ กับประตูของผม เพนแนนหวังพาเลสเตอร์ ยู ยี่สิบสาม ผลงานเยี่ยม เทอริล เพนแนนท์ดาวเตะเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบสาม หวังพาทีมทำผลงานให้ดีที่สุดในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงเลสเตอร์จะลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกสองในคืนวันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายน โดยฤดูกาลที่ผ่านมาเขาพาทีมคว้ารองแชมป์ลีก สำคัญมากเป็นอย่างแรกก็คือทุกคนต้องฟิตเต็มร้อย เรากำลังทำได้ดี ก่อนหน้านี้ที่ไม่ลงสนามกันมานาน เราฝึกซ้อมกันที่บ้าน และเมื่อพวกเขามารวมตัวกัน เราก็จะเห็นว่าทุกคนกำลังอยู่ในสภาพที่ดีมาก ทุกคนพร้อมจะสู้ และกลับมาสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง เราทุกคนต่างทำงานหนัก และพยายามจะเดินหน้าต่อ แม้ไม่ใช่วันที่ดีที่สุดสำหรับเป้าหมายในฤดูกาลนี้ เพนแนนซ์กล่าวว่าการจบในอันดับที่ดีที่สุดในส่วนบนของตาราง หรือการคว้าแชมป์นั่นคือเป้าหมายของเรา เราจำเป็นต้องเดินหน้าต่อไป และพยายามเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะลีกดังยุโรป Official เซบียาคว้าตัวมาร์กอส อากุนยาแบ็กซ้ายทีมชาติอาร์เจนตินา มาจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโร บวกโบนัสอีก สอง ล้านยูโรโดยนักเตะเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นรามอนซานเชสปิดควรเป็นเวลา สี่ ปี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอไปทาบซื้อซิคิโอเรกิลอนแบ็กซ้ายเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการครั้งแรก แต่คาดว่าไม่ถึงระดับ สามสิบ ล้านยูโร ตามที่ราชันชุดขาวเรียกร้อง ปีศาจแดงกำลังเจรจากับราชันชุดขาวในการขอซื้อตัวเรกิลอน เรอัลมาดริดหวังใส่เงื่อนไขซื้อกลับลงไปในสัญญาขายเซคิโอเรกิลอนทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่โอเคด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญารูปแบบใดก็ตาม หลังจากที่ซอเวลยอมแพ้ในการล่าตัวเจดอนซานโชปีกดาวรุ่งบรูเซียดอร์ทมุนด์ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มองแกเรตเบล ดักลาส คอสตา และอีวานเปริซิตเป็นสามทางเลือกในการเสริมทัพตำแหน่งปีกช่วงซัมเมอร์นี้ เบลมีความยินดีที่จะย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากปีศาจแดงกับราชันชุดขาวสามารถตกลงกันได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบดีลย้ายขาดหรือยืมตัว เรอัลมาดริดพร้อมปล่อยเบลแบบสุดถูกในราคาเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสดีในการสอยอเล็กซ์เทลเลสแบ็กซ้ายเจ้าบุกปอร์โตเนื่องจากยอดทีมแดนไฟทองพร้อมขายดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีซัมเมอร์นี้ในราคาเพียงแค่ สิบแปด ล้านปอนด์เท่านั้น ถึงแม้นักเตะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ก็ตาม แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มีการยื่นข้อเสนอเงินจำนวน แปดสิบเก้า ล้านยูโรไปให้แอตเลติโกมาดริดพิจารณาสำหรับการขอซื้อตัวโฮเซ่ คิมิเนสเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งทีมชาติอุรุกวัยทว่าถูกปฏิเสธทันควันเนื่องจากตราหมีไม่ยอมขายคิมิเนสในราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะรอจนถึงช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดนักเตะรอบนี้ ก่อนยื่นข้อเสนอทาบซื้อเตียโกอัลคันตารามิดฟิลด์จอมเทคนิคของบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้เล็งเดนนิส ซาการีกองกลางเลือดสวิตของบรูเซียมึนเช่นกลัดบักเป็นแข้งเป้าหมายสำหรับการเสริมทัพช่วงปีหน้า ดีวอกโอริกี้หัวหอกสำรองหงแดง กำลังได้รับความสนใจจากแอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน และฟูแล่ม รวมถึงสโมสรยักษ์ใหญ่ลีกตุรกีอย่างเฟเนบาเช่ อาร์เซนอลกำลังพิจารณาปล่อยตัวลูคัส ตอเรล่ากองกลางทีมชาติอุรุกวัยให้โตริโนหรือไม่ก็ฟิออเรนติน่ายืมใช้งาน ท็อตแนมฮอสเปอร์มีลุ้นได้ตัววิลเลียนโชเซ่กองหน้าเลือดซัมบ้าของเรอัลโซซิดาดมาเสริมแนวรุกเนื่องจากโซซิดาดพร้อมพิจารณาปล่อยตัวหัวหอกวัย ยี่สิบแปด ปีพ้นทีมซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้ไก่เดือทองมีความสนใจที่จะคว้าตัวแดนนี่อิงส์หัวหอกเซาท์แฮมป์ตันมาเสริมแนวรุก ท็อตแนมฮอสเปอร์หวังที่จะคว้าตัวลีออนเบลลี่ปีกจรวดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทีมก่อนปิดตลาดถึงแม้ห้างขายยาตั้งค่าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ก็ตาม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้มีการติดต่อไปยัง อาร์ เอส โรม่าเพื่อขอยืมตัวเจงกิสอุนแดปีกทีมชาติตุรกีมาใช้งานขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ก็มีความสนใจในตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีเช่นกัน แอสตันวิลล่ากำลังจะได้ตัวแบล็กทองตราเล่กองหน้าจอมพลิ้วโอลิมปิกลียงมาร่วมทัพหลังตกลงค่าตัวได้เรียบร้อยที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ เท่านั้นยังไม่พอสิงห์ผงาดยังหวังปิดดีลคว้าตัวมิลอดราชิซาดาวเตะแวร์เดอร์เบรเมนอีกราย คริสตัลพาเลสมีความมั่นใจว่าจะสามารถปาดหน้าหลายสโมสรชิงตัวซาอิดเบนรามากองหน้าเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมได้สำเร็จในราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์ โรดิโกเดปอลปีกทีมชาติอาร์เจนตินาของอูดิเนเซ่พร้อมที่ย้ายร่วมก๊วนลีดส์ยูไนเต็ดโดยตอนนี้เหลือแค่การตกลงค่าตัวระหว่างสองสโมสร ซึ่งคาดว่าอูดิเนเซ่ต้องการรับ สี่สิบ ล้านยูโร บาร์เซโลนายังคงมองเมมฟิสเดปายกองหน้าจอมพลิ้วโอลิมปิกลียงเป็นแข้งเป้าหมายหลักและเตรียมยื่นข้อเสนอไปทาบซื้ออย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้หลังตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้เรียบร้อยตั้งแต่หลายวันก่อน อันซูฟาตีปีกดาวรุ่งคนเก่งบาร์เซโลนาซึ่งเคยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ย้ายไปไหนในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากนี้บาร์ซ่ายังคงไม่มีการยื่นข้อเสนอไปทาบซื้อจอร์จิโนไวนาลุมกองกลางลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ อาร์ตูโรวิดาวกองกลางชาวชิเลียนของบาร์เซโลนาได้ตอบตกลงที่ย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานด้วยราคาเพียงแค่ ห้าแสน ยูโร บวกโบนัสโดยที่บาร์ซ่าจะช่วยงูใหญ่จ่ายค่าในส่วนหนึ่งของวิดาวในสัญญาปีสุดท้ายที่เหลือในถิ่นคัมป์นูด้วย วิดาวเตรียมเดินทางไปยังประเทศอิตาลีในวันนี้เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับอินเตอร์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง อาร์ เอส โรม่าจะได้ตัวอาร์เคดิอุส มิลิกกองหน้าเลือดโปของนาโปลีมาร่วมทีมในราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโรบวกโบนัสอีก ห้า ล้านยูโร อย่างไรก็ตามมิลิกยังไม่ตอบตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมเจ้าโลรอสซี่ เนื่องจากยังคงแอบหวังที่จะได้ย้ายไปยูเวนตุสซึ่งถือเป็นสโมสรตัวเลือกแรกของเจ้าตัว ขณะที่เอดินเชโก้หัวหอกตัวเก่า อาร์ เอส โรมามีแววที่จะได้ย้ายไปยูเวนตุสเนื่องจากกุนซืออันเดียปิโลมองเชโก้ เป็นกองหน้าเป้าหมายหลักเหนือลุยส์ ซัวเรสดาวยิงบาร์เซโลนา อาร์ เอส โรมาพร้อมที่หยุดเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการขอซื้อตัวคริส สมอลลิงปราการหลังเลือดผู้ดี หลังมีแววที่จะได้มารัสคุมบูล่าเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งเฮลลาสเวโรนามาใช้งานแบบสัญญายืมตัวหนึ่งซีซั่นพร้อมถือออปชั่นซื้อขาดในราคา สามสิบ ล้านยูโร อนาคตของดาวิดอาลาบากองหลังสารพัดประโยชน์บาเยิร์นมิวนิกยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและซับซ้อนโดยถึงแม้ปัจจุบันอาลาบาเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวและต้องการย้ายทีมแต่เสือใต้ยังคงหวังที่จะเก็บดาวเตะทีมชาติออสเตรียวัย ยี่สิบแปด ปีไว้ใช้งานต่อและต้องการจับขยายสัญญาออกไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ